สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ เหลือเพียงอีกสองอาทิตย์เท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนกันแล้วเชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังรวบรวมแนวทางเลขเด็ดเลขดังจากแหล่งต่างๆเพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันบ้างแล้วเพื่อลุ้นรวยในงวดนี้ไม่ว่าจะเป็นจากคนดังโซเชียลต่างๆ และในวันนี้เราก็ได้มีแนวทางมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขมหามงคลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งก็มีแนวทางดังนี้นะคะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชสมภพเมื่อวันที่สองเมษายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่สามในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา รหัสประจำพระองค์ของสมเด็จพระเทพคือ เก้าศูนย์ห้า ดำรงพยศสยามบรมราชกุมารีวันที่ห้าธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดำรงพยศกรมสมเด็จพระ ห้าพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่หนึ่งเมษายนกันทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ